ฉันตามหาสิบหาวิธีพิชิตใจเธอใช้เจ็ดสิบล้านคำที่จะทำให้เธอมีใจขอพรแสกอาคมหวังว่าจะสมใจแต่สุดท้ายเธอยังคงเป็นเช่นเคย ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไรหวังให้เธอเผลอใจแค่สักครั้งหนึ่งหวังให้เธอมาซึ้งมาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ไม่มีใจ
ไอ้นิ้งมาญี่ปุ่นทั้งที ได้ถ่ายรูปกับ gundam ด้วยนะเว้ยทำไมทำหน้าเป็นตูดแบบนี้วะ
คือเมื่อวานฉันสมัคร account TikTok กะลงคลิปเล่นๆ เห็นสาวโสดอายุเยอะๆแบบฉันอะลงแล้วเนื้อหอมมาก อีกอย่างเผื่อจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีเงินมาช้อปปิ้ง
นี่คงกลุ้มใจนะสิ ลงคลิปแล้วไม่มีคนดูใช่ไหมะทำใจหน่อยเฮ้อะใช่ว่าคนสวยเล่น TikTok ทุกคนแล้วมันจะปังนะเว้ย
เฮ้ยลงไปไม่ถึงชั่วโมงยอดวิวแสนกว่า คนตามเป็นหมื่น
เฮ้ย นี่แกลงคลิปอะไรวะ ปังขนาดนี้
ก็ฉันน่ะเห็นยอดวิวเยอะ ฉันก็เลยคิดว่าลงใน YouTube ด้วยเลยละกัน เพราะว่าใน YouTube เนี่ยน่าจะเจอคนที่ไลฟ์สไตล์ตรงกันน่ะ และจะได้รับเงินมาสองช่องทางด้วย
อ๋อ คงกลุ้มใจแหละสิ ว่าลง TikTok ปัง แต่ลง YouTube แป๊กใช่ไหมะทำใจหน่อยเฮ้อะสองช่องทางเนี้ยมันคนละกลุ่มกันเว้ย แถม YouTube เนี่ยทำให้ปังยังยากกว่า TikTok อีก
ลงไปไม่ถึงวันยอดวิวจะห้าแสนแล้ว
แกลงคลิปอะไรวะ YouTube ก็ปัง ปังทั้งสองอย่างแบบนี้กลุ้มใจอะไร อย่าบอกนะ ว่ากุ้มใจว่าอยู่ดีๆ ได้เป็นคนดังอะ
ไม่ได้ดังอะไรหรอก แต่ก็มีรายการทีวีมาติดต่อให้ไปออกรายการนะ
นี่มันเรียกว่าดังสุดๆแล้วนะ ลงคลิปวันเดียวได้ออกรายการทีวีเลย แล้วสรุปกลุ้มใจอะไรอ่ะ ดูไม่เห็นมีอะไรน่ากลุ้มใจ ตื่นเต้นที่ต้องออกรายการทีวีเหรอ
เฮ้ย ก็ต้องกลุ้มใจดิ ก็รายการที่ออกอ่ะ มันคือรายการโหนกระแส แถมยังต้องออกกับคู่กรณีในคลิปด้วยเนี่ย
เฮ้ย นี่แกลงคลิปอะไรฟะ